สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะขึ้นแถว คราวที่แล้วเราถึงแถวที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้เราก็จะขึ้นแถวที่สิบสอง อันนี้เป็นแถวที่สิบเอ็ด ต่อไปก็เราเราก็จะถัก อันนี้ใบเออดอกก็จะจบเลยนะคะ เราก็จะเหลือแต่ใบแล้วนะคะ เราก็จะถัก อันนี้เป็นใบที่เราขึ้นไว้สองใบเล็กๆข้างๆนี้นะคะ ที่เราขึ้นไว้ ต่อไปเราก็จะถักเฉพาะใบ ตรงนี้ก็จะโปร่งไปหมดนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นเป็นทึบ แต่อันนี้ทึบแรกนะคะ แถวแถวที่สองก็จะเป็นสองทึบ แถวที่สามก็จะเป็นสามทึบ อันนี้ก็เหมือนกัน แถวที่หนึ่งทึบหนึ่ง แถวที่สองก็จะเป็นสองทึบ แถวที่สามก็จะเป็นสามทึบ อันนี้จะเป็นเส้นตรงเดียวกันหมด อันนี้ก็เป็นเส้นเดียวกันหมด สามถักไปให้ถึงถึงสามทึบตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นแถวที่สิบสอง อันนี้เป็นตัวดอกเราก็จะถักทึบมาทางนี้ ด้านนี้ก็ถักทึบมาข้างนี้นะคะ ถักเข้าหาตัวดอก ถักทึบเข้าหาตัวดอกนะคะ ทางขวาก็ถักทึบไปทางซ้าย ทางซ้ายก็ถักทึบมาทางขวา ถักมาชนดอก จากนี้เราก็ถักโปร่งไป จากนี้ไปก็จะดูง่ายแล้ว อันนี้เป็นทึบนะคะ แล้วก็ถักทึบมาทางอีก สองทึบมาทางดอก มาทางด้านดอก แล้วก็ถักโปร่งไปเรื่อยๆจนถึง จนถึงใบเลยนะคะ ใบของดอกอีกดอกหนึ่ง แล้วก็ถักตะข่ายเรื่อยแล้วตอนนี้จะ จะง่ายแล้ว อันนี้เป็น เป็นดอกตูม เราก็ถักตะข่ายต่อไปจนถึงดอก จนถึงฐานที่เราถักเริ่มถักใบ นี่ค่ะ เริ่มใบตรงนี้ อันนี้เป็นดอก เราก็ถัก กินไปทางดอก ถักทึบไปสองทึบ แล้วก็ถักตะข่ายไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นดอกนะคะ เราก็ถักตะข่ายข้ามไป จนมาถึงตรงนี้ใบนะคะ ฐาน ปลายใบก็ถักทึบมาทางด้านนี้ ทางนี้ถักทึบไปทางด้านนี้ ทางนี้ก็ถักทึบมาทางด้านนี้นะคะ ตรงนั้นก็โปร่งหมดนะคะ มาถึงตรงใบก็ถักใบต้องถึงตรงที่ ไม่ใช่ใบก็เป็นโปร่งไปหมด ก็ทั้งสี่ด้านก็ถักเหมือนกันหมดนะคะ อันนี้ก็มาถึงตัวแยกแล้วก็ถักตัว วี ถักไปทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ถ้าแถวต่อไปนะคะ อันนี้เป็นใบสองใบที่ระหว่างที่อยู่ตรงดอกนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะถักทึบมาจนสามช่องหนึ่ง สอง สามมาทางนี้ ด้านนี้ก็ถักหนึ่ง สอง สามมาทางนี้นะคะ ด้านนี้ถักมาทางนี้ ด้านนี้ถักไปทางนี้นะคะ เราก็จะถักไป และตรงนอกนั้นก็จะเป็นตะข่ายหมดนะคะ เป็น จะเป็น เป็นช่องโปร่งหมดนะคะ ตรงไหนที่เป็นใบเราก็ถักใบ นอกนั้นก็จะเป็นช่องโปร่งหมด เสร็จแล้วก็เป็นโปร่ง ช่องโปร่งหมดเลยนะคะ <coughs> พอถึงใบเราก็ถักใบ นอกนั้นจะเป็นโปร่งหมด ก็ถักทั้งสี่ด้านเหมือนกันหมดนะคะ ถักใบตรงที่ คุ้มครอบดอกนะคะ ตรงท้ายดอก จะเป็น <coughs> ท้ายดอกจะเป็นใบอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นดอก อันนี้เป็นใบ ด้านนี้ก็เป็นดอก แล้วใบก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ดอก ใบก็จะอยู่ตรงนี้ ก็ถักสี่ด้านไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอแถวต่อไปเราก็จะลดข้างนี้ลง แล้วก็มาเพิ่มข้างนี้ ข้างนี้ก็ลดด้านนี้ลง แล้วก็มาเพิ่มด้านนี้ตรงกลางก็จะเหลือช่องว่างช่องเดียว อันนี้ก็จะเหลือช่องว่างช่องเดียว อย่าลืมนะคะ ทำตรง ตรงนี้ให้แน่น อย่าให้หลวม ไม่งั้นมันจะพอง แล้วจะบวม มันจะลายมันจะไม่สวย ตรงโซ่ให้หลวมนิดนึง แต่ตรงพอหนึ่งคอให้แน่นนะคะ และนอกนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นลายโปร่งหมด พอเหลือตรงใบเราก็มาทำใบตรงนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านเหมือนกันหมด นี่เป็นดอก นี่เป็นใบสองข้าง ประกบใบ ทำทั้งหมดสี่ด้านเหมือนกันนะคะ ช่วงไหนที่ไม่ใช่ใบเราก็ทำโปร่งหมด จะเห็นเป็นลายแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยเห็น ถ้า ถ้ารีดแล้วจะเห็นชัดเลยนะคะ เป็นลายดอกขึ้นมานะคะ พอขึ้นแถวต่อไปนะคะ เราก็ตรงนี้ทำโปร่งหนึ่งช่อง แล้วก็มาทำทึบตรงนี้สองช่องนะคะ แล้วก็โปร่งหนึ่งช่อง แล้วก็มาทำทึบตรงนี้สองช่อง แล้วตรงนี้ก็โปร่งนะคะ อันนี้เป็นโปร่ง แล้วก็ที่เหลือเป็นทึบสองช่องก็เจ็ดหลัก นี่นะคะ แล้วก็โปร่งหนึ่งช่อง แล้วก็ทึบสองช่อง เท่ากับเจ็ดหลัก แล้วก็มาโปร่ง ลายสองด้านก็จะเหมือนกัน นะคะ เป็นอย่างนี้ ใบก็จะเลี้ยวเข้าไปทางด้านนี้ อันนี้ก็เลี้ยวมาทางด้านนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วนอกนั้นก็เป็นโปร่งหมด ถักเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ สี่ด้าน แถวต่อไปนะคะ เราก็จะถักโปร่งมาหมดเลยนะคะ เหลือตรงนี้ทำทึบ ตรงช่อง ช่องเดียวนี่นะคะ ทำทึบ นอกนั้นจะเป็นโปร่งหมด จะเป็นก้านใบแล้วนะคะ เราก็จะทำก้านใบ ก้านใบทำสองแถว นะคะ เป็นก้านใบ และนอกนั้นก็จะเป็นโปร่งหมด พอถึงใบเราก็มาทำก้านใบ ก็ถักโปร่งไปหมดเลยนะคะ พอถึงใบก็มาจบตรงที่ก้านใบ ทำโปร่งหมดเลย ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นใบ อันนี้เป็นใบ อันนี้ก็จะเป็นก้านใบ ก้านใบจะทำสองแถวนะคะ ทำแบบนี้สองแถว ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งสี่ด้าน แถวต่อไปเราก็ถักโปร่งมาตลอดนะคะ จนมาถึงก้านใบ ก้านใบเราก็ถักทึบอีกหนึ่งแถว แถวนี้เป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ของดอก ของดอกแถวแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้านใบ และนอกนั้นก็โปร่ง โปร่งไปตลอดเลยนะคะ พอมาถึงก้านใบเราก็มาทำก้านใบตรงนี้นะคะ ก้านใบจะมีสองแถวนะคะ หนึ่งกับสอง พอจบอันนี้ก็คือจบ จบลายนะคะ แล้วเราก็จะถักโปร่งไปอีกหนึ่งแถวนะคะ แล้วก็จะมาขึ้นดอกใหม่ที่สับหว่างกันนะคะ อันนี้ก็ถักไปเรื่อยๆสี่ สี่ด้านเหมือนกัน แถวต่อไปเราก็ถักโปร่งแบบนี้ไปหมดทั้ง ทั้ง ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ถักโปร่งไปอีกหนึ่งแถวนะคะ ให้โปร่งเป็นแถวนี้ แล้วต่อไปก็จะขึ้นแถวใหม่เป็นดอกใหม่นะคะ ให้สับหว่างกับดอกนี้นะคะ พอถักลายโปร่งไปอีกแถวนึงแล้วนะคะ เราก็มาดูตัวนี้นะคะ ดูตัวนี้ที่เป็น เป็นใบหรือเป็นดอกเล็กนี่นะคะ เราไล่ขึ้นไปให้ตรงนะคะ แล้วก็จะถักสองข้างแบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้เราก็นับไปนะคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หลักที่สิบสี่ เราก็ทำทึบนะคะ ทึบโปร่งทึบนะคะหลักที่สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบหก สิบสี่ หรือ สิบหก นะคะ จับตรงนี้นะคะ นับไปนะคะ ด้านข้างที่ไม่มีตัวนี้ให้เป็นตัวกำหนดนะคะ เราจะใช้นับเอานะคะ สิบสี่ หรือ สิบหก นะคะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นดอกที่เราต้องการที่จะทำให้ตรงนะคะ แล้วก็นับ อันนี้ไม่นับนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก ก็จะไปอยู่ตรงนี้พอดีนะคะเราก็ถัก ถ้าได้แค่สิบสี่ก็เอาสิบสี่นะคะ แต่นี่มันมันเกินมาสามารถที่จะทำได้สองช่องนะคะ เราก็ถักไป ถ้าสามารถถักได้ช่องเดียวได้ทึบเดียวเราก็ถักแค่ทึบเดียวนะคะ อันนี้นับแล้วมันได้สิบหกนะคะ ทึบแรกมันสิบสี่ ทึบที่ที่สองสิบหกเราก็ถักไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เราก็มาเช็คดูไล่ไปเนี่ย ก็ช่องนี้ช่องที่สิบสี่เหมือน นะคะ ไล่ตามนี้ขึ้นไป ไล่ขึ้นไป อันนี้อยู่ช่องนี้เราก็ไล่ขึ้นไป ก็มาด้านนี้นะคะ แล้วก็มาโซ่สอง แล้วก็มาทำอีกด้านหนึ่ง นับช่องเอาก็ได้นะคะ จะได้ไม่หลง แล้วก็ถักไปอีกสิบสี่ช่อง แล้วก็มาทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ ลายก็จะเป็นเริ่มมาเริ่มตรงนี้ใหม่แล้วค่ะ เนี่ยจากอันนี้ อันนี้เราจะไม่ทำเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ทำ เราก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มาทำช่องที่สิบสี่ แล้วเว้นหนึ่ง แล้วทำหนึ่งช่อง แล้วก็นับไปอีกสิบสี่ช่อง ลายมันก็จะตรงตรงนี้พอดีนะคะ ถ้าเราไม่นับเราก็ดูตรงตัวนี้นะคะ ถ้าเรามีตัวนี้ให้เห็นเราก็ถัก ดูตัวนี้เป็นหลักก็ได้นะคะ ถักสองข้าง เว้นช่องนี้ไว้ถักสองข้างนะคะ ก็จะถักดอกสับกว่างขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความกว้างของรอบอกนะคะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนได้ความกว้างของรอบอก ตามที่เราต้องการนะคะ ให้เล็กกว่ารอบอกหน่อยนึงนะคะ ถ้าต้องการ ยี่สิบสอง ก็ถักสักยี่สิบเอ็ด ถ้าต้องการ ยี่สิบ ก็ถักสัก สิบเก้า นะคะ แล้วเราถัก สิบแปด ก็ได้ค่ะ ถัก สิบแปด ถ้าต้องการ ยี่สิบ หน้าอก สี่สิบ สี่สิบ นะคะ ก็ถักสัก สิบแปด แล้วเราจะมามาเพิ่มใต้วง วงแขนข้างละข้างละหนึ่งนิ้ว ก็จะเป็นพอดีนะคะ พอดีตามขนาดที่เราต้องการ ถ้าหน้าอก สี่สิบสอง เราก็ถัก สี่สิบ นะคะ ถ้าหน้าอก สาม เอ่อ สี่สิบ เราก็ถัก สามสิบแปด นะคะ แล้วมาเพิ่มโซ่ใต้วงแขนอีกข้างละหนึ่งนิ้ว หรือใครต้องการหลวมกว่านั้นเราก็จะถักโซ่หลวมขึ้นไปอีกตามต้องการนะคะ แล้วแต่ใครต้องการหลวมขนาดไหนนะคะ แล้วก็ถักโซ่เพิ่มขึ้นไป แล้วก็จะขึ้นลายต่อไป ก็ ก็สับหว่างเหมือนตัวนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็นี่ก็สับหว่างกัน ตรงใต้วงแขนเราก็ ถ้าดอกไม่พอเราก็ไม่ต้องทำดอกนะคะ ถ้าดอกพอเราก็ทำดอก สับหว่างไปเลย ถ้าไม่พอเราก็ถักเป็นตะข่ายไปนะคะ เพราะด้านข้างจะไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ หวังว่าคงทำกันได้ ถ้ายังไงก็กดย้อนหลังดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็กดย้อนหลังกดถอยหลังดูนะคะ กดหยุดกดถอยหลังดู ทำความเข้าใจก่อนนะคะ แล้วค่อยลงมือทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ของ Jim Handmade เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ